เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก76ตารางวา ติดถนนคอนกรีตในชุมชนอย่างนี้เลย ราคาขายก็ได้ครับเปิดร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวราคาชามเหมาะเลยครับ อยู่หน้าถนนเลยครับมีพื้นที่เหลือๆด้วยไปใช้ประโยชน์ใช้สอยอีกได้เยอะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ราคาไม่แพงครับเปิดมาเพียง 1,990,000 บาทครับบ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน ทำเลดีบรรยากาศดีครับมีพื้นที่ให้ได้ปรับปรุงเป็นร้านค้าร้านขายของได้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดถูกใจให้ด้วย นะครับ หลังนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่18กิโลเมตรเท่านั้นเองอยู่บ้านแดงน้อยตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับใกล้กับถนนมะลิวัลย์เจ้าของขายได้ราคาดีแน่นอนครับตัวบ้านก็ยังสวยสภาพดีตามรูปนี่ครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับเจ้าของขายเองไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ